อ่ะ สวัสดีนะ คนที่เข้ามาดู นี่คือเรื่องราวของฉันกับน้องชายของฉันเอง ยังไงก็ดูให้สนุกนะ ฉันมีชื่อว่าเซลีน ส่วนคนที่อยู่ตรงหน้าฉันเนี่ยชื่อว่าเอแจ็ค
นี่เอแจ็คทำอะไรอยู่หรอพี่ขอเล่นด้วยสิ
เป็นน้องชายของฉันเอง ฉันน่ะรักน้องของฉันมากๆเลยล่ะ ถึงแม้ว่าน้องฉันดูจะไม่ค่อยชอบฉันสักเท่าไหร่ก็เถอะ
อย่าเมินพี่กันสิพี่ก็แค่อยากอ่านด้วยเองนะ นะ
แต่ว่านะฉันก็ชอบตามน้องอยู่บ่อยๆเพราะว่า
เฮ้ย น่ารำคาญชะมัด
ฉันกลัวน้องจะเหงา
เอา อย่าเดินหนีพี่สิเอแจ็ค
เพราะน้องเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่
นี่
แต่น้องก็ชอบหนีฉันตลอดเลยอะนะ
อย่าหนีนะ
<laughs> วันนั้นพ่อกับแม่ของพวกเราลงมาจากบ้านมาคุยเรื่องการทำธุรกิจ
วันพรุ่งนี้พ่อกับแม่จะออกไปคุยธุรกิจนะ
พ่อกับแม่อยากให้พวกเราไปด้วย ฉันก็เลยตอบตกลงเพราะเห็นว่ามันน่าสนุกดี
แต่พ่อกับแม่จะพาลูกไปด้วยนะเพราะงั้นอย่านอนดึกกันนะจ๊ะ
โอเคค่ะแม่
ครับ
แม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะได้คุยกับพวกท่าน
เร็วเข้าเอแจ็ค
จะไปไหนกันน่ะ
คิดว่าจะหนีไปได้อย่างนั้นเหรอ
หนีไปไหนไม่พ้นหรอกนะ
พวกแกแต่ตามพ่อแม่พวกแกไปซะ
อะเอแจ็ค
พี่ พวกแก ไม่ไม่ไม่ ทำไมกัน ทำไม ทำไมเธอต้องยังปกป้องเรา ทั้งที่ฉันขับสายไล่ส่งเธอ เมินเธอต่างๆนานา ทำไม พี่เซลีน ผมขอโทษ ผมขอโทษที่เกลียดพี่นะ
ไปกันเถอะ เจ้านั่นมันคงทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
งั้นเราไปกันเถอะ
บังอาจมาทำร้ายพี่สาวของฉัน พวกแกทุกคนจะต้องตายที่นี่แน่เลย พี่เซลีน ได้ยินผมไหมพี่ แข็งใจไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมรีบพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้แหละ ทำใจดีๆไว้ก่อนนะพี่
อาการของคนไข้ปลอดภัยแล้วแหละครับ ยังดีที่ไม่โดนจุดสำคัญอะไร เดี๋ยวคนไข้ก็คงจะฟื้นแล้ว แต่คนไข้ก็คงต้องพักฟื้นอีกสักระยะแหละครับ งั้นยังไงหมอขอตัวก่อนนะครับ
โอเคครับ
ที่นี่มันอะเอแจ็ค
ครับ พี่เซลีน
พ่อคะ แม่คะ ไม่ต้องห่วงนะ หนูจะปกป้องน้องเอง เอแจ็ค ไปกันเถอะ
ครับ พี่